สวัสดีค่ะพบกับช่องตากับยายพาชม ชาแนล เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ตากับยายพามาเบิ่งนี่แหละค่ะ หาดแก่งสาวน้อยค่ะ มาถึงฮอดมื้อนี้จนได้เนาะค่ะ โควิดมาเด้อตาเอ้ยเพิ่นสั่งปิดหาดแล้ว
เพิ่นสั่งปิดหาดซั่นบ่
แม่นสั่งปิดหาดแม่น
แม่นบ่ หำน้อยเลาคือย่างเล่นอยู่เดะซั้น
อันพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็เก็บร้านเก็บหยัง
เอ้อ หำมาเล่นหาดบ่หำ มาหยังเกาะ มาเก็บของซอย
มาหาติบข้าวพ่อลืม
โอ้มาหากองข้าว นี่บ่ครับหาดแก่งสาวน้อยครับ ทางการเพิ่นได้ประกาศปิดแล้วครับ โควิดมาสร้างปัญหาละปีนี้ครับ ยายอย่ามาเก็บของเจ้าหวะ
เอาเขามาใกล้ๆเพิ่นสิได้ฟังชัดๆ
<laughs> มีหยังมาเก็บของกับฟังหยังอีก
โอ้ยสิเว้าสู่เพิ่นฟังนี่ล่ะ โควิดมาแม่ค้าแม่ขายก็ เก็บเครื่องเก็บของแล้วเพิ่นสั่งปิดหาดนี่ตากับยายก็มาเมี้ยนมาเก็บเครื่องเก็บของไว้
โอ้แม่นอีหลีเนาะพู้นน่ะเหลือแต่ห้างร้านขายร้านค้า
เงียบแล้วบัดนี้
เงียบและแก่งสาวน้อย บ้านเมืองหมีเนาะครับเนาะ กำลังเป็นดาวรุ่งแหล่งท่องเที่ยว
ปีหน้าฟ้าใหม่ ปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นละตาเอ้ยพบพ้อกันแล้วโควิดพุ่นละ คักๆพุ่นละ
เอ้าเต็นท์นี้เพิ่นตั้งเอาไว้จั่งซี้หวะแม่
เออเพิ่นย้านลมมันพัด
โอ้
ลมพัด
มาเก็บของบ่ยาย
แม่นมาเก็บเครื่องเก็บของ
เก็บของขึ้นเนาะ เขาเจ้าสั่งปิดเบิดแล้วได้เฮ็ดจั่งใดเนาะ
เก็บล้อขึ้นไปเก็บ
เพื่อความปลอดภัย
บ้านเรือน
ของทุกคนนะครับเนาะ
บ่ว่าเพิ่นดอก รักษาความปลอดภัย ติดมามันก็แฮ่งสิอันตราย
เอาคอยเก็บขึ้นรถเด้อยายเด้อ
ตากำลังถอนเสา <laughs> ปักหลัก <laughs> ว่าแม่นได้บ่อนที่ขายของคักแล้วว่าเถอะไปปักหลักเลย
โอ้ปีนี้ว่าสิได้ค้าได้ขายก็บ่ได้อีกแล้ว
เออ
โควิดนี่อันตรายหลายเนาะเนาะยายเนาะเจ้าว่าบ่
แม่น ไปบ่อนใด เมืองร้างบ่อนนั้นคันบ่อนใดอั่น
โอ้ปีนี้
ติดกันหลายล่ะ
มันรุนแรงบ่ยาย อุดรคือว่าติดหลายบ่
ว่าซั้นอุดร
อุดร
บางมื้อเบิ่งข่าวหั้นเขาเจ้าว่า8คนแต่ว่าฮอดมื้อนี้นี่สิจักคนแล้วนะตา
หนองคายเราก็มีบ่
หนองคายก็
คือว่าอยู่ทางนั้น
อยู่ทางเฝ้าไร่แม่นบ่เพิ่นว่าน่ะ
บ่เขาเจ้าว่าจั่งซั้นล่ะไป เด็กน้อยมาแต่
มาหั้นแต่เชียงใหม่
เชียงใหม่สิมาคัดเลือกทหารติ
เออว่าซั้นว่าสิมาคัดเลือกทหาร
ว่าอั่น ว่ามาฮอดพี่แล้ววันนี้ได้ยินข่าวว่าทางนั่น เชียงใหม่มันแพร่ระบาด หมอนี่ก็เลยไปตรวจหมอโอ้บ่แม่น ไปหาหมอให้หมอตรวจเลยพบเชื้อเด้นี่
<laughs> ไปตรวจหมอ <laughs> ไปตรวจหมอ
ข้อยเว้าผิดว่ะ
เออ โอ้ถูกแล้ว ย้อนสอนซื่อๆเออบ่แม่น
นึกว่ามันไปตรวจหมอดิ ไปหยังก็ไปตรวจหมอหรือหมอให้หมอตรวจวะ
ไปให้หมอตรวจหาเชื้อ
อ้อยคือเว้ากลับกัน
เออบ่เป็นหยังดอกโอ๊ยแนวเฒ่าแล้วเนาะ มันก็เฒ่าหน้าเฒ่าหลังหลงหน้าหลงหลังซั้นล่ะ
เออ
เออ
อ่ะตามกติกา
บัดนี้ล้อเราก็สิยกขึ้นรถเนาะพ่อเนาะ
ขึ้นรถบ่
เออยกตั่ว ยกขึ้นรถเนาะ
แก่งสาวน้อยโอ้กำลังเป็นสถานเที่ยว
เป็นกำลังจะบูม
จะแม่นจะกำลังบูมเนาะอู้คนมาเที่ยวหลายอีหลีนะครับ
แม่นกำลังบูมคนมาเที่ยวหลาย
แก่งสาวน้อย ปีหน้าฟ้าใหม่อยู่ดีมีแฮง
ยายก็แฮ่งดีใจว่ามีบ่อนหาอยู่หากิน โควิดมาสกัดอีกแล้วปีนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย้านได้เฮ็ดคลิปมันเน่าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกอยู่ดอก <laughs> โอ้ยใจแม่นเด้ปีใดก็ได้ น่ะโอ้ย
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออเอาไปละเด้ตากำลังจะเอาล้อขึ้นรถ เดี๋ยวตาก็สิได้ยกซอย ยายไปยกซอยตาก่อนเด้อค่ะเด้อ
ไม่เจ้าคือว่าผิด โอ้ยายเจ้าเป็นช่างเองบ่ยาย
เออลื้อเอาตัวเนาะ
เออเฮ็ดโลดเฮ็ดโลด เดี๋ยวแหลมสิแล้วไว้เฮ็ดเอา เจ้าเป็นช่างใหญ่
แดดกำลังเริ่มร้อนเด้นี่
เออ โอ้เงียบขนาดเนาะแก่งสาวน้อยเฮาเนาะ
เงียบแล้วมื้อนี้
เป็นคำสั่งผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ก็เลยได้ปิดไว้ปีหน้าฟ้าใหม่ก็ได้พบกันใหม่ครับ กำลังสิเป็น หม้องท่องเที่ยวดาวรุ่ง ของเมืองหนองคายนะครับเนาะ เมื่อวานนี้คนหลายหลายเนาะยาย
มื้อสุดท้ายว่าซั่นเด้ ผู้ใดก็ได้ยินว่าอั่น มื้อสุดท้ายนะตา
เอ้าคือมีคนเล่นน้ำอยู่หั่นน่ะยาย
เด็กน้อยเล่น
ฮะ คือว่าปิดละโอ้เพิ่นลงมาเก็บของบ่ มาเก็บของเก็บร้านกัน เอายายมัดดีๆเด้อยายเด้อมันอยู่เด้อ ขึ้นโนนไปมันตกเด้อเจ้าอะ
ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นแหละ ผู้มีแรงหลายๆบ่มัดเด้
โอ้ยมาเสือกเขาบ่ได้ใช้แรงดอกยายเอ้ย
ที่ละสองเท่า
เขาใช้ปัญญาเขาใช้ปัญญาเห็นบ่หลวงตาบุญชื่นเพิ่นบอกอะนะ เพิ่นบอกให้ใช้ปัญญา เฮ็ดหยังน่ะ อยู่บ่ยายเป็นตาอยู่บ่
สิอยู่รถนี่ล่ะนี่ไปไส
ฮะ เอาลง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 
เอาเหล็กขึ้นมา
ค่อยลงเด้อค่อยลงเด้อยายเด้อ เออเอาเหล็กใส่เอาเหล็กใส่ โอ้ดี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 
เป็นอิฐบล็อกอยู่เด้ลงขึ้นล่ะ
เอออีกบ่ก็เอามาใส่ยายยกมา
เก็บยังบ่แล้วบ่ลูก รอบสุดท้าย <laughs> โอ้ เออคักหลายค่ะอันนั่นเนาะโควิดนี่
แดงก็ฉันขาวกว่าเธออีก
ไอ้เพิ่นโซ่ความขาวกัน <laughs> อันน้ำก็เป็นตะเล่นตะเล่นเนาะค่ะเนาะ เป็นหาดเป็นแก่ง
นี่บริษัทของฉัน
เด็กน้อยมาเล่น แตกยาวๆ ภาพมื้อนี้ว่างเปล่าแล้วค่ะ ปิดหาดกันละ ทางนั้นก็เป็นสปป.ลาวเนาะค่ะเนาะ
อุ้ยเปียก อ่ะเปียกมันนางไก่เหี่ย
เริ่มมาเก็บกัน ของยายก็เก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวสิขึ้นไปแล้วค่ะ แต่ยายสิพาขึ้นไปเบิ่งภาพรวมเทิงๆอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ่ายลงมาเบิ่งให้ ไปเบิ่งกันอีกเทื่อนึงค่ะ
โหยังมีหอยแครงเกลียดจังบ่าเลย
<laughs> น้ำโขงมีหอยแครงมันเหลือเข้าเจ้าที่บ่ <laughs> หอยเน่า หอยเน่า <laughs> โอ้ยหนูน้อยก็เล่นน้ำละ เมียงมันเลิกปานนั้นวะบ่นั่นน่ะ <laughs> ว่าแม่นมันเลิกปานนั้นที่บ่ได้เข้าไปใกล้ <laughs> หนูน้อยเล่นน้ำเย็นชื่นใจไหมลูก เอ้ยเย็นชื่นใจเลย ตัวเล็กเล่นน้ำ เขาเก็บของน้ำวะนี่ เก็บเครื่องเนาะ เออ อันรู้สึกจังใดถามความรู้สึกเฮาแม่ค้าน้ำกันนี่เขาเจ้าปิดหาดจังเสีย <laughs> โอ้ยเสียดายเนาะ ว่าสิได้หาอยู่หากินกันไปโดนๆแน่ โอ้ย ตัวเล็กสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องตากับยายหน่อยลูก
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆหันหน้าไปลูก
สวัสดีค่ะช่วย เป็นอาย
ไม่พูดกับคุณยายหน่อยว่าคุณยาย
เออ ช่องตากับยายพาชมชาแนล อันช่องนี้ก็เปิดวังโควิด ปีกายนี่แหละ นอนอยู่บ้านโอ้ยจักสิเฮ็ดอีหยังว่าซั่นบ้าเบิ่งแต่ของผู้อื่นลองเจ้าของมาเฮ็ดเบิ่งก็น่าซั่นดอก <laughs>
เสียดายเด้
โอ้ยได้เพิ่นเล่นน้ำพุ่นน่ะ
ซื้อของมากกับว่าเขาได้เงินในห้อนเดี๋ยวเพิ่นก็มาปิดล็อกดาวน์
โอ้ยอีหลีแล้วข้อยก็ว่าโอ้ยพอสิมีความหวังได้หาอยู่หากิน
มาขายหยังล่ะคะ
โอ้ย ขายมันทอดหั่นเด้ จ้า
เนาะก็คือว่าหั่นล่ะคันบ่ปิดกับ
อืม
อัน เพิ่นก็รักษาความปลอดภัยของเฮานี่ล่ะ
แม่น
ย้านติดโควิดโคหยัง
คันบ่ปิดบัดนี้คนมาหลายๆก็รักษาบ่กุ้มเนาะมันเล็ดลอด
มันก็บ่ฟังความเพิ่นตลอดเบิดทุกคนแม่นบ่ล่ะ
แม่นๆๆ
คนหลายคน
อืม
ก็เห็นใจคือว่ามันเอาประชาชนไว้ก่อนล่ะ
แม่นแม่นค่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็เป็นไปแล้วเด้
อืมท่าเบิ่งปีหน้าฟ้าใหม่เนาะ
แม่
ห่ามันดีขึ้นกว่านี้
โควิดนี่นะมันละบ่หนีจักเทื่อ
<laughs> มันสิหนีจั่งใดมันสายพันธุ์ใหม่เข้ามาอีกแล้วเด้ยายเด้อ
อันใหม่ก็แฮ่งร้ายกว่าอันเก่า
เนาะ
คันเพิ่นบ่ปิด คันคนติดก็สิยากอีก
แม่นติดยากอีก แฮ่งสิเป็นพื้นที่สีแดงเกิดเคอร์ฟิวกันอีกแฮ่งสิหากินยากตื่มเป็นเนาะ
อันนี้จักเขามาแต่ไสแต่ไสเราก็บ่รู้เนาะ
อืมมาแต่ต่างจังหวัด
ติดอิหยังก็แฮ่งบ่รู้บัดนี้มาโรคใหม่มาแฮ่งบ่รู้เรื่องรู้ราว
อืม
ติดไปติดมาก็ยาก
แม่นติดมายากอีหลีนั่นล่ะ ไปไส
เทื่อ มานำกันติดไปเบิดครอบครัวก็จักสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้หากินจั่งใดล่ะแฮ่งหาบ่ได้ซ้ำ
อืม เออ
พอขายอยู่ดีๆเนาะไผก็ได้
<laughs>
ว่าสิพอได้เงินใช้แหน่แววับเลย
อืม ตั่วพอสิได้หาอยู่หากินได้บ่แม่นไปท่าแต่แบมือขอเงินอั่นเยียวยาอยู่มันก็บ่ไหวเนาะแม่นบ่
จักเพิ่นสิเอาไสมาให้อีก
อือแม่นจักเพิ่นสิเอาทางใดมาให้เราแหน่
เห็นใจทุกคนเห็นใจ อัน รัฐบาลก็เห็นใจเพิ่นอยู่ล่ะเพิ่นก็ช่วยเต็มที่เนาะ
เออ
หากินได้บ่
นี่ค่ะ โอ้ยหมู่แม่ค้าเพิ่นก็กำลังเก็บเครื่องเก็บของเนาะค่ะเนาะของยายเก็บแล้วเรียบร้อยละ เลยย่างลงมาถามไถ่ความรู้สึกแม่ค้านำกันเนาะค่ะ ช่วงโควิดจั่งซี้โอ้ยจั่งแม่นยากค่ะหาอยู่หากินก็ได้ ค่ะคันปีหน้าฟ้าใหม่หาดแก่งสาวน้อยเปิดก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเด้อมาเซาะมาเที่ยวกันค่ะ ค่ะ เล่นน้ำโขงเย็นสบายค่ะ สภาพมื้อนี้เงียบเหงาแล้วค่ะ นัก เล่นน้ำนักท่องเที่ยวก็ งดมากันแล้วค่ะย้อนโควิด โควิดมารังควานอีกแล้วค่ะ คันแม่นอั่น ยายบ่ไหวอีหลียายก็คงจะได้เฮ็ดอั่นมันฝรั่งทอดกรอบใส่ผงปรุงรสเนาะค่ะเนาะส่งตามร้านค้าคือเก่าค่ะ ซอยอุดหนุนยายแหน่เด้อค่ะเด้อ พี่น้องร้านค้าเก่าที่ยายเคยไปลงไว้ <laughs> ยายก็สิได้ไปเยี่ยมไปยามอีกเทื่อนึงค่ะ ขนม ไปลงให้ขายกันค่ะ เป็นไดพ่อใกล้แล้วแล้ววะเก็บเครื่องน่ะ <laughs> บัดขนลงมาตีทยอยลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> บัดเก็บนี่หลายโพดบัดนี้ <laughs> หลานน้อยมันอยากเล่นน้ำพุ่นน่ะ <laughs> ตอนนี้ ยายก็นั่งอยู่นี่แหละ นั่งอยู่แคร่ อยู่อั่นกลางน้ำเนาะ ภาพบรรยากาศ โอ้คันแม่นบ่ปิดนี่ค่ะ แค่ตั้งกลางน้ำเลยค่ะนี่ ตั้งเสร็จแล้ว ซุ่มตำบักหุ่งกันค่ะ โอ้แซ่บแซ่บ ปลาเผาตำบักหุ่งกันแล้ว นั่งกิน ลมชมวิวชมบรรยากาศเล่นน้ำเย็นๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะทางฝั่งสปป.ลาว ยายก็ขึ้นจากน้ำมาแล้วเนาะ <laughs> ไปแช่น้ำเย็นดีค่ะ อู้นตานั่งเสมยเกยเทิงรถพู้นล่ะ เตรียมตัวจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ โบกมือย่อยๆ <laughs> ลาแล้วแก่งสาวน้อยปีนี้ โควิดทำผิด <laughs> โควิดทำยายอกหักอีกแล้ว <laughs> โบกมือย้อยๆว่าซั่นตาว่า <laughs> สองมือพุ่นคักใจหลาย <laughs> อุ้ยกลับเนาะดาวเฮาบัดเนี่ย ไป เมื่อ
แก่งสาวน้อย
ได้เกลือเขี้ยไงนะ
โอ้หมีตัวใหญ่เนาะยาย นี่แหละครับแก่งนี่เนาะเพิ่นว่าแก่ง ทางลงเพิ่นเขียนว่าแก่งอย่างนั้น แก่งสาวน้อย
สาวน้อย เนี่ยตามันก็ติดป้ายไว้ชัดเจนเลย
เนี่ย อ่า
ปิดแก่งสาวน้อยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์โควิด-19 จะดีขึ้น เป็นว่าตา เบิ่งดูพุ่นน่ะมื้อนี้น่ะสภาพมื้อนี้เงียบละ
ต่างกันเนาะ
สภาพมื้อนี้เงียบแล้ว ปีหน้าจังพ้อกันไหม ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอันรูปหมีรูปปั้นหมีดีๆเนาะเป็นสัญลักษณ์
สัญลักษณ์บ่ทางลง
บ้านเมืองหมีนะตา
โอ้ชื่อบ้านเมืองหมี
เออล่ะ
แล้วก็ชื่อหยังก็
เฮ็ดไว้สองโต
แก่งสาวน้อยติ
สาวน้อย ยายก็พามาเบิ่งมาชมบรรยากาศอีกเทื่อนึง นะคะเนาะ วันนี้ยายก็พามาเบิ่งสภาพบรรยากาศ ของมื้อนี้เนาะค่ะแม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็เก็บของกันขึ้นแต่เมื่อคืนบางส่วนค่ะ ก็สิทยอยกันเก็บไปเรื่อยๆค่ะ คันโควิดบ่มานี่ก็ คือสิได้มาเที่ยวกันค่ะคึกคืนน้ำใส
คันเพิ่นเปิดอีก ก็สิได้ ทำคลิป มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันอีกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่นปิดแล้วครับ
ค่ะ
คันมื้อใดเพิ่นเปิดหรือว่า ไวๆนี้หรือว่าปีหน้าฟ้าใหม่ก็ จะทำคลิปให้เบิ่ง
ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะยายก็พาให้ชมบรรยากาศแล้วค่ะ
ใหม่เนาะ
ขอฝากหน่อยค่ะช่องตากับยายพาชม ชาแนล เนาะค่ะเนาะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยตากับยายหน่อยด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ